ถ้าเกิดคลิปนี้ขึ้นฟีดของท่านใด อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แสดงว่าวิบากกรรมทางด้านการเงินของคุณกำลังจะคลี่คลายและเบาบางลงแล้วค่ะ วันนี้อาจารย์ได้อัญเชิญเทียนเศรษฐีทั้งห้าพระองค์ มาจุดเพื่อให้เราทุกคนได้อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ข้าพเจ้าเคยลำบากมามากเพียงใด นับจากนี้ไปขอให้ชีวิตดีขึ้นร้อยเท่าและพันเท่า ให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น รับทรัพย์ล้นมือ สุขสบายดุจดังเศรษฐีทั้งห้าพระองค์ ได้เป็นเศรษฐีผู้มีบุญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด สาธุ อาจารย์อยากให้ทุกท่านกดไลค์ กดหัวใจ และแชร์ส่งต่อไป เพื่อที่ผู้อื่นที่กำลังมีกรรมในเรื่องการเงิน ได้เห็นเพื่อเป็นการสร้างกุศลให้กับตัวคุณเองนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมพิมพ์ สาธุ ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริงค่ะ พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภก้อนใหญ่พลิกชีวิตเป็นเศรษฐีกันค่ะ